สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาติดตามข่าวสารแล้วก็อัปเดตราคา Bitcoin ประจำวันที่ 8 กันยายน 2564 นะครับ วันนี้แดงทั้งกระดานเลยนะครับ มาไล่ราคากันดูเลยวันนี้ Bitcoin ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 46,840 นะครับ Ethereum ราคาอยู่ที่ 3,434 ดอลลาร์นะครับ โซนะครับแรงมากแรงมาตลอดนะครับในช่วงเวลาสัก 1 เดือนกว่าๆที่ผ่านมานะ 175 ดอลลาร์นะครับ XRP นะครับอยู่ที่ 1.09 ADA นะครับอยู่ที่ 2.4 ดอลลาร์นะครับ Dogecoin นะครับ 0.24 BNB 416 ดอลลาร์นะครับ DOT นะครับ 27.49 ดอลลาร์ LTC 178 ดอลลาร์ แล้วก็ EOS 4.78 ดอลลาร์ จริงๆ วันนี้ราคา Bitcoin ดูไม่ดีมาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ ประมาณบ่าย3นะ ซึ่งเป็นรอบเวลาของการปิดรอบ funding ของตลาดฟิวเจอร์นะครับ ก็จริงๆ ตอนเช้าเนี่ยดูดีเลยนะที่สามารถ break โซน 51,000 ดอลลาร์ขึ้นไปได้นะครับ ไปทำ high ที่ประมาณ 52,800 ดอลลาร์นะ เกือบๆจะขึ้นไปถึง 53,000 ได้แล้วนะครับ เรามาลองไล่ดูกันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะเนี่ยเป็นช่วงตอนเช้านะครับประมาณ 10 โมงนะครับที่สามารถขึ้นไปทำ high ได้ 52,910 ดอลลาร์นะสำหรับราคา Bitcoin นะครับในช่วงเช้านะมีแรงหนุนราคาจากข่าวของประเทศเอลซัลวาดอร์นะครับที่ประกาศรับรองการใช้งาน Bitcoin นะในการที่จะเอามาเป็น ตัว currency หนึ่งของประเทศนะครับทีนี้หลังจากที่ปิดแท่งวันมาเนี่ยก็ดูดีเลยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยอาจจะทำ high ขึ้นไปได้ถึง 53,000 ทะลุขึ้นไป 54,000 เวลาผ่านไปนะประมาณบ่าย 3 โมงนะครับก็เป็นการปิดรอบ funding นะครับของตลาดฟิวเจอร์นะราคาถูกเทลงมาจาก 52,000 กว่าๆนะครับลงมาที่ 51,000 ต่อเนื่องอีกชั่วโมงนึงนะครับช่วงบ่าย 4 โมงเย็นเนี่ยถูกเทลงมาที่ 50,000 กับ 300นะครับแล้วก็สามารถดีดราคาขึ้นไปได้นะครับมาปิดที่ประมาณสัก 50,000 กับ 800 ดอลลาร์นะครับก็คิดว่าตัว 50,000 ดอลลาร์เนี่ยน่าจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยช่วงประมาณช่วงเย็นนะครับก็ทำ sideway อยู่พักนึงนะครับแล้วก็ช่วงหัวค่ำนะครับมีแท่งแดงเล็กๆแท่งหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อเนื่องจนถึงประมาณ 3 ทุ่มนะก็โดนเทอย่างรุนแรงนะครับจาก 50,000 ดอลลาร์เนี่ยหลุดลงไปถึง 42,800 ดอลลาร์นะครับประมาณ 4 ทุ่มเทแรงมากนะครับแท่งนี้ volume อะไรมาหมดนะครับก็แตกตื่นกันทั้งตลาดนะครับอย่างที่ให้ดูชาร์ตตัว top 10 ของเหรียญที่มีการเทรดเยอะที่สุดในรอบวันนี้นะครับวันนี้แดงทั้งกระดานมีตัวหนึ่งไม่เข้าพวกนะครับก็คือ Solana นะตัวนี้ต้องปล่อยเข้าไปตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าแรงทะลุออกนอกจักรวาลไปแล้วนะครับทะลุทุกแนวต้านนะครับไม่รู้จะขึ้นไปได้เท่าไหร่นะวันนี้ตอนที่ช่วง ราคากดลงไปก็ลงกับเพื่อนด้วยนะครับแต่ก็ดีดกลับขึ้นไปแบบแรงมากๆนะครับ ทีนี้เรามาลองดูข่าวกันซิผมพยายามตามข่าวดูนะตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะครับต่อเนื่องจนถึงช่วงดึกวันนี้นะตอนนี้เช้ามืดละของวันที่8นะยังไม่เจอข่าวอะไรที่น่าจะมีประเด็นได้เลยก็ลองมาดูกันก่อนนะครับจาก Cointelegraph นะครับ Bitcoin เนี่ยราคาทะลุลงไปถึง 43,000 ภายในเวลา แค่ไม่นานนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยลดลงไปถึง 8,000 ดอลลาร์นะครับ ดูกราฟนะครับโดนทุบลงไปแรงมากนะตอนนั้นผมนั่งกินข้าวอยู่นะครับตกใจเลยว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นในนี้ก็จะโทษกันว่า whale เนี่ยหรือว่าพวกเจ้ามือนะครับทำการเทเหรียญนะครับหลังจากที่ Bitcoin เนี่ยหลุดโซนประมาณ 50,000 ซึ่งเป็นโซนทางจิตวิทยานะครับ ลงมาอย่างรุนแรงนะครับขึ้นไปยืนได้ไม่กี่วันนะโดนเทลงมานะครับบางคนก็จะบอกว่าเอ๊ะ มันขึ้นไปทำปิดที่ประมาณสัก 51,000 ถึง 53,000 เนี่ยเป็นการปิด gap ของ CME Future ไม่รู้ว่าตอนนี้ดูแล้วยังไม่ได้มีข่าวอะไรที่สำคัญมากๆนะครับที่น่าจะมาทำการทุบ Bitcoin ลงไปได้ในนี้ก็ยังบอกว่า volume เนี่ย เป็น volume sell ที่เยอะมากๆด้วยนะครับทีนี้มาดูข่าวต่อไปนะครับจาก Cointelegraph เหมือนกันตัวนี้เนี่ยก็บอกว่าเหรียญเนี่ยมันถูกส่งมาจาก กลุ่มที่เป็นของกลุ่มของนักขุด Bitcoin นะครับเขามีกราฟให้ดูด้วยนะครับที่จะอธิบายถึงตัวจำนวนนะครับสีส้มเนี่ยเป็นเส้นของจำนวน Bitcoin ที่ถูกถือโดย Miner นะครับแล้วก็เส้นสีดำเนี่ยเป็นราคาของ Bitcoin นะครับเราก็จะเห็นว่า ตั้งแต่ช่วงปี 2019 นะครับปลายปี 2019 ต่อเนื่องถึงปี 2020 เนี่ยตัวราคา Bitcoin เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ว่าในส่วนของ Miner เนี่ยมีการถือ Bitcoin เนี่ยสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอาจจะมีช่วงที่มีการส่งเข้ามาใน Exchange เพื่อทำการขายบ้างแต่ก็ยังมีแนวโน้มที่เขาจะเก็บตัวเหรียญ Bitcoin เนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนถึงช่วงราคาประมาณ 20K นะครับหรือประมาณ 20,000 ดอลลาร์นะในช่วงที่ตัว Bitcoin เนี่ยทำการ break high เดิมเมื่อปี 2018 ขึ้นไปได้นะตัว Miner เนี่ยก็ส่งตัวเหรียญ Bitcoin เข้ามานะครับในตลาด แบบเบิ่มๆเลยเนี่ยส่งเข้ามานะครับตัว Reserve ของตัว Miner Balance เนี่ย ตกลงมาอย่างรุนแรงนะครับก็อาจจะเป็นได้ว่าในช่วงนั้นนะครับมันทำ high ใหม่แล้วนะครับแล้วก็ Miner ก็เลยพร้อมใจกันส่งเหรียญเข้ามาขายนะครับทำให้จำนวนที่นักขุดนะครับถือเหรียญอยู่เนี่ยมันตกฮวบลงมาแต่ราคาเนี่ยก็ยังพุ่งขึ้นไปพุ่งขึ้นไปนะครับช่วงนี้ก็จะเห็นว่า ตัว จำนวนของเหรียญที่ miner เก็บอยู่นะครับก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับจนมาถึงช่วง high ของปี 2021 นี้นะครับที่ประมาณ 64,000 ดอลลาร์นะ ตัว miner เนี่ยก็เริ่มทำการสะสมเหรียญไม่ส่งเข้ามาขายอีกนะครับทำให้จำนวนของเหรียญที่ miner ทำการเก็บไว้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ มาตกอีกทีนึงช่วงที่ราคา Bitcoin เนี่ยลงมาทำฐานที่ประมาณ 30,000 ดอลลาร์นะ แล้วก็เก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆนะครับสิ่งที่สำคัญที่เราเห็นในนี้นะครับก็คือว่าตัว miner เนี่ยมีการส่งเหรียญเข้ามาอีกแล้วนะในช่วงนี้นะครับในนี้คำนวณออกมาให้เราแล้วประมาณ 2,900 bitcoin นะก็อาจจะเป็นจุดสังเกตหนึ่งนะครับที่ตัว miner ทั่วไปเนี่ยเขาอาจจะมองว่าราคามันเริ่มขึ้นมาสูงแล้วนะครับที่ประมาณช่วงราคาสัก 50,000 ดอลลาร์เนี่ยก็เลยทำการส่งเหรียญตัว Bitcoin เนี่ยเข้ามาในตลาดก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นสาเหตุหรือเปล่านะครับแต่จริงๆผมคิดว่าจำนวน 2,900 Bitcoin เนี่ยอาจจะยังไม่เยอะนะครับในส่วนของนี้ในความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นการ take profit ครั้งใหญ่นะครับของคนที่ถือ Bitcoin จำนวนมากๆ ซึ่งเขาอาจจะซื้อมาราคา 29,000 30,000 หรือถูกกว่านั้น ในช่วงเวลาที่ก่อนจะขึ้น all time high นะครับประมาณ 64,000 ในเดือนพฤษภานะแล้วเขาก็อาจจะมองว่า 50,000 เนี่ยมันได้กำไรแล้วนะครับก็เลย ขายทำกำไรออกมาบ้าง จริงๆ ตัวตลาด Bitcoin ก็เป็นตลาดที่เล่นกับอารมณ์ของคนเป็นหลักนะครับสำหรับวันนี้น่าจะเป็น Panic Sell Off เลยนะครับก็คือมีเจ้าเนี่ยหรือว่ามีคนที่มีเหรียญจำนวนมากๆเนี่ยเริ่มเปิดทำการขายนะครับคนอื่นอาจจะโดน stop loss ไปบ้างนะครับหรือว่ากลัวนะครับก็เลยเทขายเหรียญตามมานะครับอาการก็เลยเป็นแบบนี้นะ ลงไปแรงมากนะครับแต่ก็สามารถตีกลับขึ้นมาได้นะครับทีนี้คำถามก็คือว่า ขาขึ้นในรอบนี้เนี่ยมันจบหรือยัง เรามาลองดูข้อมูลใน DataMish นะครับในช่วงเมื่อคืนนี้นะครับเนี่ยต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงคืนนะครับของวันที่ 6 ต่อเนื่องวันที่ 7 เช้ามืดนะครับก็จะเห็นว่าจำนวนของการลองนะครับก็ค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสอดคล้องกับราคาของ Bitcoin เนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ตกฮวบลงไปในช่วงเวลาที่ Bitcoin เนี่ยทะลุลงไปในโซน 40,000 ดอลลาร์นะครับ ทีนี้มาดูชัดๆกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตั้งแต่วันก่อนนะครับตัวสีเขียวเนี่ยก็คือจำนวนคนที่เปิด long ใน Bitfinex เราจะเห็นว่าจำนวนสัญญา long นะครับลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆ ซึ่งไม่สอดคล้องกับราคาของ Bitcoin ที่ขึ้นไปทำ high ใหม่เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น 50,000 51,000 แล้วก็ 52,000 นะจำนวน long เนี่ยลดลงเรื่อยๆ แล้วก็มาตกฮวบเลย ตอนที่ Bitcoin ถูกทุบลงมาที่โซน 40,000 ดอลลาร์ ไม่รู้ว่าอาจจะเป็น stop loss มีคน take profit ไป หรือว่าโดน liquidate นะครับ โดนล้างพอร์ตไป Short ก็เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ช่วงวันก่อนที่ราคา break zone 50,000 51,000 52,000 เข้าไปเนี่ย short เนี่ยหายไปเยอะมากนะครับ อาจจะเป็นคนที่โดน stop loss หรือโดนล้างพอร์ตไปนะครับ เป็นหลักหายไปเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าคนยังกลัวที่จะเปิด short อยู่ เราก็จะเห็นว่าราคามันตกลงมานะครับในช่วงเย็น ก็อาจจะเป็นสำหรับคนที่เปิด short ในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ปิดตัวสัญญา short ไป แต่ก็มีคนจำนวนน้อยนะครับที่จะกล้าเปิด short ในช่วงนี้ เพราะว่าก็ยังกลัวอยู่นะครับว่าราคาจะดีดขึ้นไป test โซน 52,000 ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาลองดู Ethereum บ้างนะครับใน Datamish นะครับซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ข้อมูลของคนที่เปิด long หรือเปิด short ใน Bitfinex นะครับเราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเนี่ยมีคนเปิด long อัดเข้ามานะครับกราฟเนี่ยตั้งฉากขึ้นมาเลย แล้วก็ในช่วงบ่ายเนี่ยเปิด long อัดเข้ามาอีกนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยอาจจะมีปิดไปบ้างนะครับ ในส่วนนี้อาจจะโดน stop loss หรือว่าโดนล้างพอร์ตไปแล้วนะครับ ในส่วนของ short เนี่ยก็มีการทยอยเก็บ short เพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในช่วงเย็นเนี่ยก็มีคนเปิด short อัดขึ้นมา แล้วก็ ลดลงไปนะครับ อาจจะทำกำไร take profit ไปแล้วนะครับ ก็เป็นข้อมูลจาก Datamish นะครับ ซึ่งผมก็จะเข้ามาดูบ่อยๆนะครับ เพื่อจะดูว่าตอนนี้เนี่ยตลาดมีคนที่เปิด long และเปิด short เนี่ยแนวโน้มเป็นยังไงบ้าง ในส่วนราคาของ Ethereum นะครับ ก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าตั้งแต่หลังจากวันที่ 4 เป็นต้นมานะ ต้นเดือนเนี่ยร้อนแรงมากนะครับ ในช่วงนั้น Bitcoin เนี่ยขึ้นนิดเดียวแต่ Ethereum เนี่ยขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ หลังจากวันที่ 4 กันยาเป็นต้นมาเนี่ยก็ดูหนืดๆลงไปนะ เหมือนกับมันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มาทำ sideway อยู่นะครับ เรามาลองดูในกราฟนะครับ หลังจากที่วันที่ 3 นะครับ มีการ break โซน 3,798 ขึ้นมานะครับ เด้งขึ้นมาแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไปทำ high ในช่วงกลางดึกของวันที่ 3 กันยานะครับทำ high อยู่ที่ประมาณสัก 4,000 กับ 25 ดอลลาร์นะ แล้วก็โดนกดลงมา หลังจากนั้นก็วิ่ง sideway มายาวเลยนะครับ ถึงประมาณวันที่ 7 ทีนี้ตัว Bitcoin เนี่ยโดนทุบลงไปนะครับ ในช่วงบ่ายเนี่ยตัว Ethereum เนี่ยก็ลงมาด้วยนะครับ ทรงเดียวกันนะครับ ลงมาที่ประมาณสักโซน 3,700 ดอลลาร์นะ แล้วก็ sideway อยู่ ตอนช่วงหัวค่ำเนี่ยก็โดนทุบลงมา ลงไปตามกันเลยนะครับ ลงไปทำ low ที่ประมาณสัก 3,000 ดอลลาร์นะ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าตลาดคริปโตนะครับ ถ้า Bitcoin โดนทุบหนักๆเนี่ย ตัวอื่นก็ไม่สามารถต้านทานได้ ทีนี้ในตัวของ Twitter นะครับ มี Account ของคุณคริปโตโพไซดอนนะ เขานำเสนอรูปแบบการ prediction ตลาดนะครับแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น pattern ของกราฟซึ่งน่าสนใจนะว่าตัว Bitcoin เนี่ย ตอนที่อยู่ที่ประมาณสัก 40,000 ดอลลาร์นะครับ มีการ correction ลงไปนะ แล้วก็เด้งขึ้นมานะครับทำ high ยอดที่ 1 ยอดที่ 2 ยอดที่ 3 นะ แล้วก็มีการลงมาทำ low นะครับ ตามเส้น trend line ตัวนี้นะ ลองมาเปรียบเทียบกันซิว่าในขาขึ้นรอบนี้นะครับ ที่ขึ้นมาจากโซนประมาณสัก 30,000 ดอลลาร์เนี่ย ทำทรงคล้ายๆกันเลยนะครับ คือมีการขึ้นมาทำ high ที่ประมาณสัก 40,000 ดอลลาร์เหมือนกันนะ correction ลงไปนะครับ วิ่งตาม trend line นี้มียอดที่ 1 ยอดที่ 2 ยอดที่ 3 ที่ประมาณสัก 52,000 53,000 ดอลลาร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ย เมื่อวันที่ 7 นะครับ ช่วงประมาณสัก 4 โมงเย็นนะเขาตีเส้นให้ดูนะครับว่าเอ๊ะราคามันน่าจะลงมานะครับ แล้วก็มีการเด้งขึ้นไป แล้วก็ลงมาทำ low นะครับ ซึ่งดูแล้ว pattern ของกราฟเนี่ยใกล้ๆกันนะ ก็เป็นการนำเสนอ pattern ที่น่าสนใจในช่วงนี้นะครับ ว่าเอ๊ะทำไมหน้าตามันถึงคล้ายๆกันได้นะครับ ส่วนถัดไปนะครับเป็นข้อมูล on chain data ซึ่งตัวนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ เป็นข้อมูลจาก CryptoQuant ในส่วนตัวแรกเนี่ยเป็น Bitcoin All Exchange Reserve นะครับ ก็คือเป็นเหรียญ Bitcoin ที่มีการเก็บไว้ในตัว Exchange ทั้งหมดเลยครับในช่วง Exchange รวมกันนะ ในเส้นสีม่วงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Exchange Reserve ที่ Bitcoin เนี่ยถูกเก็บอยู่ใน Exchange ต่างๆนะครับ ในส่วนของเส้นสีขาวเนี่ยก็คือกราฟราคาของ Bitcoin เราก็จะเห็นว่าในช่วงตั้งแต่ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับปี 2021 นี้นะครับจำนวน Bitcoin ที่เก็บอยู่ใน Exchange เนี่ยลดลงไปเรื่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆ จนถึงช่วงประมาณเดือนกรกฎานะครับ มีการส่งเหรียญเข้ามาเก็บใน Exchange เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัว Exchange Reserve เนี่ยก็พุ่งขึ้นไป แล้วก็ลดลงไปอีก สอดคล้องกับราคาของ Bitcoin นะครับที่ปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนมาถึงโซนประมาณ 50,000 ตัว Exchange Reserve เนี่ยก็ลดลงลดลงลดลง มีการเด้งขึ้นมาบ้างนะครับ แล้วก็ลดลงไปอีกนะครับ จริงๆวันนี้เนี่ยผมว่ายังไม่ได้มีจำนวนของ Bitcoin เนี่ยถูกส่งเข้ามาใน Exchange เนี่ยจำนวนมากๆนะ แต่ราคาก็ลงไปได้ซึ่งแปลกมากนะครับ ไปดูตัว Exchange Reserve ของ Ethereum ต่อนะว่าเป็นยังไงบ้าง Ethereum เนี่ยหนักเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหานะ มันเกิดอาการที่เราเรียกว่า Supply Shock หลังจากที่ Ethereum เนี่ยทำ London Hard Fork นะหรือ EIP 1559 นะครับ ในช่วงต้นเดือนของสิงหาคมนะซึ่ง EIP 1559 เนี่ยจะทำการ burn เหรียญทิ้งนะครับ ที่เป็นตัวค่าธรรมเนียมใน transaction ในแต่ละบล็อกทิ้งไปเยอะมากนะครับ มันเกิด supply shock แล้วก็นักลงทุนเนี่ยก็ยังไม่ส่งตัวเหรียญนะครับ Ethereum เนี่ยเข้ามาเก็บใน Exchange นะครับ แล้วก็มีการส่งออกไปมากขึ้นด้วยนะทำให้จำนวน Exchange Reserve เนี่ยลดลงไปเรื่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ น่ากลัวมากนะ ลดลงไปแล้วก็แทบจะไม่ได้มีจังหวะเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ ราคาก็ขึ้นเอา ขึ้นเอา ขึ้นเอา นะครับ จนมาถึงช่วงวันที่ 6 กันยานะ นี่ มีการเด้งขึ้นมานะครับของ Exchange Reserve นะครับเด้งขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันคือแนวโน้มนะครับอาจจะเป็นการกลับเทรนของตัว Exchange Reserve มีนักลงทุนเนี่ยตัดสินใจที่จะส่งตัว Ethereum นะครับเข้ามาเก็บใน Exchange ไม่รู้ละว่าจะทำอะไรนะครับอาจจะเก็บเฉยๆ หรือว่าเก็บเพื่อเตรียมขายนะครับเก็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 บขึ้นมาจนวันนี้นะครับราคาถูกทุบลงมา ก็มีจำนวนตัว Reserve นะครับที่ขึ้นมาถึง 18.8 ล้าน Ethereum นะครับที่เก็บอยู่ใน Exchange ทั้งหมด แล้วก็มีการลดลงไปนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องมาติดตามดูอย่างใกล้ชิดนะว่าตัว Exchange Reserve เนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวยังไงนะครับ มีคนที่ส่งเข้ามาเพิ่มขึ้นไหมนะครับ Exchange Reserve เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นหรือมันจะลดลง ซึ่งผมคิดว่ามันมีผลนะครับทางจิตวิทยากับตลาดด้วยว่าราคาจะไปในทางไหน ตัวต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมดูบ่อยเหมือนกันนะครับ ก็คือตัว Open Interest นะครับ Open Interest คืออะไร คือจำนวนที่มีการเปิด long และ short นะครับ ในตลาด Derivative หรือตลาด future ต่างๆ ก็ลองมาดูนะครับว่าตัว Exchange Open Interest นะครับ มีการเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ตามราคาที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ขึ้นไปทำตรงเนี้ย ขึ้นไปทำ all time high เลยนะครับ ก็คือมีคนเข้ามาเปิดสัญญา future เนี่ยเยอะมากนะครับ วันนี้หลังจากที่ราคา Bitcoin ถูกทุบลงไปเนี่ย ตัว Open Interest นะครับ จาก 12.9 billion นะครับร่วงลงมาเหลือ 9.15 billion โอ้หายไปเยอะมากนะครับ หายไปเท่าไหร่ 3 billion กว่าๆเกือบ4 billion นะEthereum เป็นยังไงบ้างเหมือนกันนะครับ ทรงเดียวกัน Open Interest นะครับ จากช่วงเช้านะอยู่ที่ 7.9 ตีซะว่าประมาณสัก 8 billion นะครับ ตอนที่โดนทุบลงมาเนี่ย ร่วงลงมาเหลือ ประมาณสัก 6 billion นะครับ จาก 8 billion ร่วงลงมาเหลือ 6 billion เนี่ยหายไป 2 billion นะครับ อันนี้เฉพาะตัว Bitcoin กับ Ethereum อย่างเดียวนะครับ หายไปเยอะมากนะ ก็เป็นจุดที่เรายังต้องติดตามกันต่อไปนะครับ พอดีวันนี้ก็ค่อนข้างดึกแล้วนะ วันนี้ติดตามตัวราคา Bitcoin มาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ต่อเนื่องตอนนี้ก็เกือบๆตี 4แล้วนะครับ พรุ่งนี้นะครับผมจะมาลองดูวิเคราะห์นะครับในกราฟในเชิงลึก ไม่ว่าจะเป็นการใช้ Fibonacci level นะครับในการที่จะมาวิเคราะห์ราคาว่าตอนนี้ราคาของตลาดเนี่ยขึ้นไปทำจุดสูงสุดในรอบขาขึ้นรอบนี้หรือยัง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลาที่มีคลิปข้อมูล แล้วก็อัปเดตราคาตัว Bitcoin เนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรอยากจะถามนะครับ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ